ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ปฏิบัติงานค้นหาร่างของน้องบีค่ะน้องบีนามสมมติเป็นเด็กผู้หญิงไปเล่นกับเพื่อนที่หาดในจังหวัดระยองแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนคลื่นลมแรงแล้วปรากฏว่าน้องถูกคลื่นซัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาของเพื่อนซึ่งช่วงที่น้องถูกคลื่นซัดแล้วจมหายไปมีคลิปเหตุการณ์สั้นๆนะคะในจังหวะที่เพื่อนก็รู้แล้วแหละว่าตอนนั้นคลื่นมันกำลังดูดร่างน้องไปเพื่อนก็พยายามจะเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่ สุดท้ายน้องจมหายนะคะบริเวณหาดแสงจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะน้องไปเล่นน้ำกับเพื่อนน้องบีเนี่ยอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง ส่วนเพื่อนที่ไปด้วยกันค่ะในเอนามสมมุติวัยไล่เลี่ยกันนะคะบอกว่าตนเองมากับเพื่อนรวมห้าคนเดินทางมาจากอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนี่แหละค่ะทีนี้บ่ายสองโมงพอมาถึงหาดแสงจันทร์ก็หาที่นั่งแล้วก็ลงเล่นน้ำกันทีนี้สักพักหนึ่งคลื่นมันแรงค่ะแล้วก็ในจังหวะที่เล่นน้ำน้องบอกว่าคือมันคลื่นอ่ะมันเป็นคลื่นลูกใหญ่มันยกตัวขึ้นมาแล้วจังหวะที่คลื่นมันม้วนตัวกลับไปอ่ะมันเอาร่างของน้องบีเนี่ยดูดกลืนไปกับคลื่นด้วยตอนนั้นพยายามจะเข้าไปช่วยแล้วแต่ว่าช่วยไม่ได้น้องบีจมน้ำหายต่อหน้าต่อตาของเพื่อน ฟังจากนายเอนะคะเป็นเพื่อนที่ไปด้วยกันแต่ว่ารอดจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ขามันดูดลงไปพี่แล้วก็คลื่นมันก็ซัดขึ้นมาเลยแล้วมันก็ลอยไปกลางทะเลเลย
คือมันเหมือนคลื่นมันเกลียวม้วนไปเลยใช่ไหม
ใช่
คือตอนนั้นขาเราลอยอยู่
ขาหนูขามันไม่ถึงแล้วค่ะ
ไม่ถึง
ใช่
แต่ว่าเราต้านไม่อยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ไหลไปตามน้ำเลย
อืมโอเคโอเค
คุณผู้ชมคะพอแม่ของน้องบีทราบข่าวตอนที่แม่เขาทราบข่าวตอนนั้นยังไม่เจอร่างเลยนะคะแม่ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกให้กำลังใจกู้ภัยในการปฏิบัติงานแล้วก็มาจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอะค่ะขอให้เปิดทางให้เจอน้องบีโดยเร็วเพราะแม่ก็ทำใจเอาไว้เหมือนกันว่าเอ๊ะอยากจะเจอลูกไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามแม่น้องบีบอกว่าคือน้องอะมาเล่นน้ำกับเพื่อนซึ่งน้องเคยมาจุดนี้แล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเหมือนมันไม่มีคลื่นลมแรงก็เลยเข้าใจว่าเออน้องมาเล่นน้ำก็น่าจะปลอดภัยสุดท้ายได้รับทราบจากเพื่อนของน้องๆว่าน้องมาเล่นน้ำแล้วคลื่นซัดหายไปแม่ก็เลยรีบตามมาดูตกใจเป็นอย่างมาก
ว่าน้องมาเที่ยวที่นี่คือคุณแม่ทราบไหมว่าน้องมาทะเล
ไม่ทราบค่ะ
แล้วคุณ
ทราบจากคุณครู
มา
คุณครูก็โทรบอกเพราะว่าเด็กนักเรียนก็โทรบอกคุณครู
อ๋อก็คือเป็น ช่วงที่ว่าน้องเล่นเนี่ยคือน้องอยู่กับเพื่อนๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้องหายน้องอยู่กับเพื่อนๆคะ
ที่ไหนครับ น้องอยู่ที่ไหน
เรียนเรียนหรือว่าที่อยู่คะ
เออที่ที่อยู่ที่อยู่ครับ
อยู่มาผ่าค่ะ
อ๋ออยู่มาบคา
ค่ะ
ก็หลังจากที่ว่า อยู่กับเพื่อนก็เลยชวนมาเที่ยวทะเลใช่ไหมฮะ
แม่ยังไม่แน่ใจอะค่ะเพราะว่าเพื่อนก็แม่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบอกหมดหรือเปล่า
อืมแล้วแล้วแม่มาส
เพราะว่าเพราะว่าแม่ทำงาน
อืม
ตาก็อยู่บ้านแล้วเขาออกมาจากบ้านก็ไม่ได้แจ้งใครเลย
อืม
พอแม่มาทราบอีกทีคือตอนคุณครูโทรแจ้ง
ครับ
ว่า
เมื่อวานนี้มูลนิธิกู้ภัยสมาคมกู้ภัยต่างๆในจังหวัดระยองเนี่ยถึงขั้นว่าต้องตั้งกองอำนวยการเลยนะคะในการค้นหาน้องบีอายุ สิบหก ปีเขาก็แบ่งกำลังกันทั้งทางบกกับทางน้ำทางน้ำเนี่ยก็ปฏิบัติการค้นหาเพื่อหาน้องบีให้เจอโดยเร็วที่สุดขณะเดียวกันทางบกเขาก็กระจายกำลังเดินในรัศมีประมาณสัก ห้า กิโลเมตรเผื่อว่าน้องจะถูกคลื่นซัดไปติดยังจุดอื่นแล้วก็ล่าสุดเพิ่งได้รับทราบข่าวเศร้านะคะเจอน้องบีแล้วแต่ว่าอยู่ในสภาพที่จมน้ำเสียชีวิตน้องถูกคลื่นซัดมาเกยอยู่ตรงบริเวณโขดหินใกล้กับจุดที่น้องจมน้ำนี่แหละค่ะตอนนี้กู้ภัยก็นำร่างของน้องขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ระหว่างการติดต่อญาติให้รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะซึ่งก่อนนำไปประกอบพิธีก็ต้องชันสูตรศพตามขั้นตอนกระบวนการก่อน
ครับ แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยนะครับ